ครับ ก็ขอสวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้ นะครับแปงซุเนวก็จะมาแนะนำ นะครับ ไฟตกแต่งนะครับในรถยนต์ของเราไม่ว่าจะเป็นรถ เก๋งกระบะ นะครับได้หมดนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ นะครับ แล้วแต่เราจะ ตกแต่ง ใช้ประโยชน์อะไร นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ สินค้ามีมากมายเยอะแยะนะครับโดยเฉพาะที่มาจากทาง ประเทศจีน นะครับ ก็เป็น ถ้าถามว่า มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะข้อดีก็คือว่า เราสามารถ เลือกซื้อได้ในราคาถูกนะครับส่วนคุณภาพเราก็ต้อง อดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับว่าตรง กับความต้องการของเราที่ได้นำมาใช้หรือเปล่า นะครับเหมือนตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ผมใช้แค่ สามหลอดนะครับมันมีทั้งสามหลอด หกหลอดเก้าหลอดก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ไฟก็อยู่ที่ประมาณ กำลังไฟอยู่ที่ สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์นะครับก็ใช้ได้ ในในรถยนต์นะครับทั่วไป นะครับ แล้วก็ความสว่างก็แล้วแต่จำนวน แอล อี ดี นะครับอย่างตัวนี้ก็ อยู่ที่สิบ สิบกว่าวัตต์นะครับมันมีทั้งสิบ สิบสาม สิบแปดวัตต์ นะครับยี่สิบสี่วัตต์นะครับเจ็ดสิบสองวัตต์ก็มี นะครับถ้าวัตต์เยอะๆนะครับก็ส่วนมากวัตถุประสงค์ก็คือ อาจจะใช้ในการทำ ติดตั้งในรถของพวกรถเดินป่าออฟโรดอย่างเงี้ยรถพวก ฉุกเฉินกู้ภัยอย่างเงี้ยถ้ามีวัตต์เยอะๆเหมือนสปอตไลท์นะครับ ลักษณะนั้นเราก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับว่าเราวัตถุประสงค์แล้วมันก็มีลักษณะแบบไฟแบบ เป็นแฟลชนะฮะเขาเรียกเป็นแฟลชก็คือ กระพริบนะครับกระพริบนะครับอย่างนั้นก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งเวลาเราเลือกซื้อ ก็ต้องดูดีๆว่ามันเป็นแฟลชหรือไม่แฟลชนะครับเขาจะมีให้เลือกในออนไลน์นะครับ ดูดีๆนะครับแต่ส่วนมากตัวนี้เขาก็จะขายในลักษณะของเป็นไฟติดตั้งในรถยนต์นะครับก็จะเรียกว่าเป็นไฟ Daylight นะครับ Daytime Timing Light อะไร Day อ่าเขาเรียกไฟกลางวันไฟวิ่งกลางวันนะครับผมก็พูดไม่ค่อยถูก นะครับ ก็จะติดตั้งในรถยนต์แล้วก็เพราะรถ ยุคทุกวันนี้นะครับมันจะมีติดตั้งมาจากโรงงาน นะครับคนก็จะนิยมไปติดตั้งเสริมในรถรุ่นที่ไม่มี นะครับแต่ในเรื่องเรื่องนี้นะครับส่วนตัวความคิดของของผมเองนะครับผมมองว่า มันมีปัญหาปัญหากับ อาจจะเป็นกับ ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกฎหมายบางทีเขาก็จะเอาประเด็นนี้ขึ้นมาตั้งข้อหาเราได้ว่า รถของคุณนะครับมันไม่ใช่รุ่นที่ มีติดตั้งมาจากโรงงานแต่เราก็ไปทำใส่ก็ลักษณะว่า ทำให้ ผู้โดยสารคนอื่นนะครับ รบกวนนะครับ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นพวกไฟที่วัตต์สูงๆแล้วไปใส่เป็น daylight อย่างนี้นะครับก็ลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะครับผมเองนะครับที่ซื้อมาวัตถุประสงค์จริงๆก็จะมาใส่เพิ่ม ในส่วนของไฟ ไฟหรี่นะครับไฟหรี่เพราะว่าในรถจริงๆแล้วไฟหรี่ก็จะมีนิดเดียวนะครับ รถบางรุ่นก็จะมีเฉพาะ ริมริมข้างนะครับริมข้างกับข้างหน้าก็จะมองเห็นสองฝั่ง ซึ่ง ผมมองว่าผู้ ใช้รถใช้ถนนคนอื่นเขาก็จะมองไม่ค่อยชัดเจนโดยเฉพาะเวลาพลบค่ำนะครับพลบค่ำหรือโพเพนะครับ หรือหรือจะใกล้สว่างอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดไฟหรี่เนี่ยก็ก็จะช่วยได้และถ้าเราเสริมตัวนี้เข้ามานะครับก็จะทำให้เรา ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับแต่ส่วนมากเขาไปใส่เป็นไฟ daylight แต่ผมมองว่าสินค้าพวกนี้ราคาก็ไม่แพง นะครับ ตัวหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับสองตัวก็ รวมค่าขนส่งก็ร้อยนิดๆนะครับ ผมมองว่าไปใช้แล้วก็ผมเคยใช้ แล้วหลอดก็จะขาดนะครับเพราะเพราะรถพอเราใช้รถมันก็เปิดตลอดวันตลอดคืน นะครับอายุการใช้งานของพวกนี้ก็จะสั้นลง เราก็จะได้เปลี่ยนบ่อยนะครับผมก็เลยไม่ไม่โอเคกับการไปติดพ่วงกับ ไฟ daylight นะครับไฟ daylight แต่ผมจะชอบในการที่จะติดเสริมในส่วนของไฟหรี่มากกว่านะครับแต่บางคนก็ ใช้วัตต์สูงๆนะครับดูวัตต์สูงๆแล้วก็ทำเป็นสปอตไลท์ก็ได้นะครับสปอตไลท์แต่การทำสปอตไลท์ถ้าเราไป เขาเรียกพ่วงพ่วงสายแบบเปิดตลอดวันตลอดคืน เพื่อเป็นสปอตไลท์มันมันก็เหมือนกับไฟ daylight นะครับมันอาจจะขาดได้ แล้วก็อายุการใช้งานอาจจะน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นสปอตไลท์วัตต์สูงๆก็ควรจะมีสวิตช์นะครับสวิตช์สวิตช์ไว้ปิดเปิดข้างในรถอีกทีหนึ่งเอาไว้เฉพาะช่วงที่ เวลาหมอกลงจัดฝนตกอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ใช้ได้เป็นบางครั้งบางคราวอันนั้นก็จะช่วยยืดอายุของอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับ นะครับวันนี้ผมเองนะครับจะมาแนะนำ การ ดี ไอ วาย นะครับของรถผมนะครับผมจะทำ ครับที่เขามีมาให้ก็จะเป็นตัวโคมไฟนะครับซึ่งก็กันน้ำ เขาบอกว่ากันน้ำอย่างดีนะครับตามระบบมาตรฐานของเขา แล้วก็ให้ตัวนี้มาขาสีดำนะครับพร้อมกับสกรูยิง ยิงเข้าไปเพื่อยึดแล้วก็มีสกรูเพื่อเพื่อยิงตัวนี้เข้ากับตัวรถยนต์นะครับซึ่งตัวนี้ผม มองว่าไม่โอเคการจะไปยิงเข้ากับตัวรถ ผมมองว่าไม่ไม่เอาดีกว่านะครับถือว่าทำให้รถเสียหาย เพราะฉะนั้นแล้วการจะติดตั้งอะไรก็ไม่อยากไปกระทบกระเทือนต่อตัวรถของเรา นะครับผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะครับเป็นเหล็กเหล็กเจาะรูนะครับเหล็กเส้นยาวเป็นฟุตนะครับ ประมาณฟุตนะครับผมก็มาตัดใส่เสริมแล้วก็ซื้อน็อตตรงนี้ มาขันติดนะครับขันติดขันยึดให้แน่นนะครับทั้งสองตัว นะครับเพราะผมดูแล้วบล็อกที่ผมใส่ก็คือว่า มันจะเข้าไปในช่องลมช่องอะไรไม่ได้เลยมันเต็มหมดแล้วครับเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่นะครับผมพยายามเลือกซื้อในไซส์ที่เล็กแล้วแต่มันเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้เข้าช่องลม ข้างล่างไม่ได้เข้าช่อง อ่าเขาเรียกตัวกระจังหน้าอะไรก็ไม่ได้ นะครับหรือถ้าเอาเข้าไปได้ก็คือต้องเจาะยึดอย่างเดียว ให้อยู่นะครับผมก็เลยไม่อยากไป ทำอะไรตรงตัวรถนะครับ ผมก็เลยใช้ลักษณะนี้ แล้วในการติดตั้งของผมก็จะเอาไว้ข้างล่างกันชนหน้านะครับข้างล่างกันชนหน้า โดยวิธีการยึดกับตัวยึดกันชน นะครับทั้งสองตัว นะครับอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่จะตรงท่าทีเดียวนะครับผมต้องมาดัดนะครับลักษณะนี้คือผมต้องมาดัด ดัดให้เพื่อมันได้ ให้มาได้ระดับนะครับถ้าเราเอาเข้าไปอย่างนี้โดยที่ไม่ดัด นะครับมันก็จะงอขึ้นอย่างนี้ นะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีให้มันขัดขัดกันบ้างเพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ขันน็อตให้แน่น นะครับผมก็เลยต้องดัดตรงนี้ให้โค้งลงมานิดนึงนะครับเหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกัน เพราะเวลาไปใส่แล้ว มันก็จะ อยู่ได้ในระดับที่สวยงามนะครับอันนี้ก็เสริมความสวยงามได้ด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ของท่านอื่นมองเห็นรถเรา ครับนอกจากไฟหรี่แล้ว ที่มากับโรงงานของรถยนต์ก็มีตัวนี้พ่วงเข้าไปด้วย นะครับกก็เสริมไปด้วยแล้วถ้าเราเปิดนะครับเราเปิดแล้วก็ช่วยในเรื่องของเหมือนเป็นสปอตไลท์ในตัวแต่ตัวนี้วัตต์ไม่สูงนะครับวัตต์ไม่สูง วัตต์น้อยสิบกว่าวัตต์ก็ไม่ได้ไปรบกวน คนใช้รถใช้ถนนสักเท่าไหร่ก็ช่วยเสริมของเรา บ้างนิดหน่อยเพราะรถก็มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะครับ สรุปก็คือตัวนี้ผมมาช่วยในส่วนของไฟหรี่นะครับให้มีความ สว่างมีเขาเรียกผู้ใช้รถถนน มองเห็นของเราได้อย่างชัดเจนแล้วก็เสริมความสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ดี ไอ วาย นะครับแต่ตัวนี้ปัญหาก็คือว่าเจ้านี้เขาให้สายไฟมาสั้น นะครับผมก็ต้องไปซื้อสายไฟใหม่แต่บางเจ้าเขาก็ให้สายไฟมายาว ราคาก็จะสูงขึ้นตัวหนึ่งก็เป็น อ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทประมาณนั้นเพราะว่าเขาคิดค่าสายไฟตัวนี้ถูกจริงนะครับตัวหนึ่งหกสิบกว่าบาทนะครับแต่สายไฟก็ให้มาติดเดียวนะครับเราต้องมาซื้อเพิ่ม นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราไปซื้อตัวที่ มีสายไฟอย่างดี ในรูปภาพแต่ของจริงนั้นจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ อันนี้คือการซื้อของออนไลน์ บางทีเราดูดีแล้ว ละเอียดแล้ว แต่เวลามาเราบางคนก็คอมเมนต์ว่ามันไม่โอเค ก็มีเยอะนะครับ ลองลองพิจารณาดู อันนี้ผมมาอยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าใครจะติดเสริมในรถยนต์ทุกรุ่นก็ทำได้ มีหลากหลายให้เลือกนะครับ ตามราคานะครับ ตามคุณภาพ นะครับ ของมันเยอะครับทุกท่านเดี๋ยวนี้จากจีน เราทำได้ เราอยู่บ้านว่างๆก็ทำได้เสริม บางทีเราก็ไม่ไม่ทราบเนาะ เวลาไฟหรี่ขาดไฟอะไรขาด อ่าเราก็ขับบางคนก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีใครบอก นะครับ ถ้าเราเสริมพวกนี้มามันก็ช่วยได้ ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง ครับ ครับแปงซุเนวก็ พูดมาซะเยอะนะครับ ก็คือว่าที่ งานชิ้นนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่า ใช้มาใน การทำไฟหรี่ นะครับ ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่แล้วก็พ่วงด้วย ไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ในตัวนะครับ ไฟหรี่ ไฟตัดหมอก หรืออีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสปอตไลท์ก็ได้ แต่แรงวัตต์ไม่เยอะนะครับ แรงวัตต์ไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่สวิตช์อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็พ่วงใส่สายไฟหรี่อย่างเดียวนะครับ แต่ประโยชน์ที่ได้กับได้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้วย เป็นสปอตไลท์ด้วย แต่นะครับ แต่ไม่ได้อย่างเดียว นะครับ คือไฟ daylight หรือไฟ daytime running light นะครับ ที่เขาค่ายรถเขาเรียกกัน เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ เหตุเพราะอะไร เหตุเพราะว่าเพื่อรักษาอุปกรณ์ตรงนี้ไม่ให้ใช้งานหนัก และก็ไม่ให้มีปัญหากับทางเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายนะครับ เรามาใช้แค่ตรงนี้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ถ้าท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และนำไปใช้ประโยชน์จาก การนำเสนอตรงนี้ก็ก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวผมจะได้นำไปติดตั้งในรถเก๋งของผมนะครับ เดี๋ยวจะได้อัปเดตให้ดูครับผม ครับก็ ทำการ นะครับ เก็บสีนิดหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันสนิมแล้วก็ความสวยงามนะครับ เก็บสี แล้วก็ทำการต่อสายเพิ่มเข้ามานะครับ ให้มีความยาว จะถึงจุดที่เราเชื่อมกับ ไฟดีนะครับ เพราะเขาให้มาสั้น นะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยทั้งสองตัวแล้ว ก็เตรียมไปติดตั้งที่รถยนต์ได้เลย นะครับ ครับก็ ทำการต่อเรียบร้อยนะครับ นะครับจำไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะครับ จำก็ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า พื้นที่ทำงานไม่มีเลย แต่ก็พยายามทำให้มันเรียบร้อยดีนะครับไม่ให้มีปัญหา อ่าแต่ฝั่งนี้ก็โชคดีหน่อย นะครับมีแบตเตอรี่ก็เลยต้องถอดแบตเตอรี่ยกออก อ่าแล้วก็ ถอดนะครับ อ่า ไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างนี้มันจะไม่มีช่องว่างเหมือนรถกระบะนะครับรถเก๋งเพราะว่ามันอัดแน่นไปหมดเลยนะครับรถเก๋ง นะครับก็ต้องเอาตรงนี้ออกนะครับก็เลยสะดวกหน่อยด้านนี้ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่าฝนก็ตกแล้วก็ เร่งจะทำให้เสร็จนะครับก็เรียบร้อยดี นะครับสุดท้ายก็ต้องเอาฝาปิดมาปิดตรงนี้นะครับอันนี้คือพื้นที่การทำงานของเราเก็บสายไฟอะไรอยู่ตรงนี้นะครับให้เรียบร้อย นะครับใช้ cable tie รัด ไม่ให้กระพือไม่ให้ปลิวนะฮะ อ่าอันนี้คือฝาปิดตรงนี้นะครับ นะครับแล้วเราก็ประกอบปิดเข้าไป นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดนี้นะครับฝนก็ตกครับนะครับเรียบร้อยนะครับถ้าใครอยากจะนำไอเดียนี้อ่าไปทำกับรถของท่านนะครับก็ยินดีเลย นะครับมันก็จะได้ไม่แพงนะครับแต่เหนื่อยตรง ในการทำนะครับเพราะเราค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ทำยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครทำได้ก็ลองคอมเมนต์มามาดูหน่อยหรือติดขัดอะไรเพราะว่า ถือว่างานหินพอสมควรใช้เวลา หลายชั่วโมงนะครับประมาณสองชั่วโมง นะครับกว่าจะสำเร็จเรียบร้อยนะครับตัวล่างนี่ก็ยึดนะครับยึดกับตัวสกรูที่ยึด ชายล่างกันชนหน้านะครับทั้งสองตัวอยู่ระหว่างกึ่งกลางป้ายทะเบียนพอดี นะครับถ้าเราเปิดไฟหรี่นะครับมันก็จะออกคู่นะครับอ่าอย่างละคู่บนคู่อ่าล่างคู่ไฟตัดหมอกยังไม่เปิดนะครับไฟหน้ายังไม่เปิดนะครับแต่ถ้ามืดกว่านี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับอ่าก็ อากาศประมาณนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับก็เปิดได้เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เพิ่มให้ผู้ร่วมทางได้สังเกตเห็นรถเราได้สะดวกนะครับก็ลดอุบัติเหตุได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ